สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้เราจะมาพบกับคุณครูสุเทพในรายวิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นะจ๊ะ วันนี้เราจะมาเรียนในส่วนของเรื่อง เรื่องอะไรดู คำสรรพนามนะคะรูปไดโนเสาร์ด้วยน่ารักยั่วๆมากเลย คำสรรพนามคำสรรพนามคำสรรพนามคือคำอะไร คำสรรพนามคือคำอะไรอ้าวลองอ่านพร้อมๆกันสิลูกคำสรรพนามคือคำอะไร
คำที่
คำ ที่ใช้
ใช้แทนคำนาม
แทนคำนามเพื่อไม่ต้องกล่าวคำนามนั้น
เพื่อไม่ต้องกล่าวคำนั้น
คำที่ใช้แทน
คำที่ใช้แทน ต้องให้เราเปิดไวไฟให้ฟัง
แบ่งต้องกล่าวเป็นหกซ้ำๆแบ่งออกเป็น ออกดังนี้ชนิด
โอเคเขาบอกว่าคำสรรพนามก็คือคำที่ใช้แทนคำนามเพื่อไม่ต้องกล่าวคำนามนั้นซ้ำอีก ซึ่งแบ่งเป็น6ชนิดถูกต้องไหม คำ keyword ของมันก็คือคำที่มันแทนคำนามนั่นแหละโดยที่ไม่ต้องกล่าวนามซ้ำอ่ะเข้าใจปะอย่างเช่นถ้าเราบอกว่า สมมุติว่าถ้าเราจะบอกว่า
เราเปิดให้แล้ว เราจะโหลดแอปให้
คุณครูสุเทพน่ารัก คุณครูสุเทพสวยคุณครูสุเทพ เป็นคนดีคุณครูสุเทพ สุเทพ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 อย่างเงี้ยคือจริงๆแล้วภาษาอย่างเงี้ยถ้าเป็นอย่างเงี้ยมันเป็นการที่เลือกใช้ภาษาที่มันฟุ่มเฟือยมากจนเกินไปนะลูกนะไม่สามารถที่จะซ้ำกันได้แบบนี้แต่ถ้าเราเปลี่ยนเป็นว่า ครูสุเทพ เขาน่ารักแสดงว่าเอ่ยสุเทพกี่ครั้ง
ครั้งเดียว
ครูสุเทพเขาน่ารัก
สองครั้ง
สองครั้งค่ะสุเทพแรกคือครูสุเทพสุเทพที่สองคือคำว่า
เขาค่ะ
เขาถูกต้องนั่นแหละ ครูสุเทพเขาน่ารัก
เราจะลบ
แต่คุณครูท่านก็
ถ้าจะลบ
มีความสุขอีกเช่นกัน
เฮ้ยเดี๋ยว
อันนี้ครั้งที่สามแล้ว
ลบอันนี้ดีกว่า
ถูกต้องไหม
เราไม่ค่อยชอบเล่น
ถูกต้องไหม
เท่าไหร่
งงไหมงงไหมนักเรียนงงไหมลูก อย่างเช่นครูบอกว่าทีละตาทีละตาเป็นเด็กดี ทีละตาเป็นเด็กดี เธอเข้าเรียนทุกวิชา และหล่อนยังมีความรักเมตตากรุณาปราณีต่อเพื่อนด้วย แสดงว่าครูกล่าวถึงทีละตากี่รอบ
สามรอบ
สามรอบถูกต้องไหมสามรอบเลยถูกต้องไหมคะ
สามรอบค่ะ
ถูกต้องไหม อย่างเงี้ยคือการที่เราไม่ต้องกล่าวคำว่าทีละตาซ้ำทั้งสามรอบแต่เราหลีกเลี่ยงในการใช้คำว่าทีละตาเป็นคำอื่น นะโอเคปะอย่างเงี้ยงงไหม
ไม่ครับ
ไม่งงนะโอเค
เริ่มเข้าใจแล้วค่ะเริ่มเก็ตละ
เริ่มเข้าใจแล้วนะคะเดี๋ยวตอนนี้นักเรียนดูตัวอย่างนักเรียนจะเข้าใจมากยิ่งขึ้น
โอ้บัง
คำสรรพนามมีทั้งหมด6ชนิดคือ1บุรุษสรรพนาม2นิยมะสรรพนามอ่านว่านิยมะสรรพนามนะลูก3อนิยมะสรรพนาม4ปริจฉาสรรพนาม5วิภาคสรรพนาม6ประพันธสรรพนาม อันนี้ดูให้ดีนะนักเรียนอย่าลืมแคปรูปด้วยนะลูกอย่าลืมแคปรูปด้วยนะ เพื่อเอาไปทบทวนที่หลังได้นะคะ
ครับ
โอเคต่อไปครูจะสอนเรื่องแรกก่อนเลยบุรุษสรรพนาม บุรุษสรรพนามตายแล้วครูคะบุรุษสรรพนามงั้นหนูเป็นสตรีหนูไม่ต้องเรียนใช่ไหมคะ
อันคนละความหมาย
มันคนละความหมายกันค่ะถูกต้องค่ะ นี่ครูนั่งทำ PowerPoint เพื่อให้นักเรียนได้เจ็บเรียนกันอย่างสนุกสนานเลยนะเนี่ย บุรุษสรรพนามคือ คำก็บอกว่าบุรุษสรรพนามเป็นสรรพนามที่ใช้แทนคำนามแบ่งได้เป็น3ประเภทได้แก่สรรพนามบุรุษที่1ที่เรียกแทนผู้พูดสรรพนามที่2ใช้เรียกแทนผู้ฟังและสรรพนามที่3ใช้เรียกแทนผู้ที่กล่าวถึงเช่นครูบอกว่า ครูสุเทพ ครูสุเทพ ครูบอกว่า เธอวันนี้เราไปหาเธอครูสุเทพกำลังพูดอยู่นะ เธอ วันนี้เราไปหาธีรตากันดีกว่า เธอวันนี้เราไปหาธีรตากันดีกว่าแสดงว่าตอนนี้ครูคุยกันกี่คน ครูคุยกี่คน
หลายคน
มากกว่าสองคน
ครูคุย2คนเธอวันนี้เราไปหาธีรตากันดีกว่าและใครเป็นผู้ถูกกล่าวถึง
สองมากกว่าหนึ่งคนค่ะ
ใครเป็นผู้ถูกกล่าวถึง
น้องเอง
ใครเป็นผู้ถูกกล่าวถึงลูก
เทียตา
ธีรตาเป็นผู้ถูกกล่าวถึงถูกต้องป่ะแสดงว่าครูคุยกับเพื่อนครูถูกต้องไหม
ธีรตา
ถูกต้องป่ะ
ถูก
ถูกต้องป่ะ ข้าว่าจะไปหาเธอ
ถูกต้อง
ข้าว่าจะไปหาเธอแล้วพาเขาอ่ะข้าว่าข้าจะไปหาเธอ แล้วพาเขาอ่ะ ไปเที่ยวด้วยกัน แสดงว่าไปกี่คน
สามคน
สาม
สามคนถูกต้องไหมถูกต้องป่ะ หรือถ้าครูบอกว่าข้าว่าข้าจะไปหาเธอแล้วพาพวกเขาอะไปเที่ยวกัน แสดงว่าไปเที่ยวกันหลายคนถูกต้องไหม
ใช่ค่ะ หลายคน
ถูกต้องป่ะ ถูกต้องไหมลูก
ถูกต้องครับ
โอเค เนี่ยอย่างเงี้ยใช่อย่างเงี้ยคือถูกต้องข้าสรรพนามบุรุษที่หนึ่งจะมีคำ keyword ของมันคือคำว่าข้าข้าพเจ้าฉันดิฉันผม แล้วก็บุรุษที่สองก็คือเธอท่านคุณพระเจ้าฝ่าพระบาท อันนี้ใช้กับพระมหากษัตริย์โอเคปะ
กลัว
และต่อไปก็คือคำว่าเขาเขาก็จะมีคำว่าบุรุษที่สามก็จะเป็นคำว่า เขาพวกเขาท่านมันพระองค์ มันก็ใช้ได้นะ มันอะมันใช้กับอะไร
สัตว์
สัตว์ใช่หูสุเทพพุ่มจำปาเนี่ยอะไรที่เป็นแบบนี้สุเทพพุ่มจำปารู้ดีมากเลยอะ ตอบถูกโอ้โห <laughs> อ่ะต่อไป อ่ะต่อไป สรรพนามบุรุษที่หนึ่งอ่ะสองสามอันนี้ดูให้ดูง่ายๆตัวอย่างประโยคเช่น ดิฉันชื่อเด็กหญิงจริงใจลดดิฉันชื่อเด็กหญิงเปรี้ยว ดิฉันชื่อเด็กหญิงเปรี้ยวอ่ะดิฉันชื่อเด็กหญิงจริงใจ ดิฉันชื่อเด็กหญิงจริงใจ เธอชื่ออะไรหรอ ดิฉันชื่อเด็กหญิงจริงใจเธอชื่ออะไรหรอ เขาชอบการเดินทาง อันนี้คือตัวอย่างประโยค เข้าใจไหมลูก ตอนนี้ วันนั้นที่ครูเริ่มเอ่ยถึงเรื่องเสด็จเสด็จเสด็จให้นักเรียนฟังตอนนี้ลองมาทดสอบนักเรียนดูว่านักเรียนจะมีความเข้าใจกับเรื่องของคำสรรพนามหรือเปล่า ดูนะคะ นักเรียนให้นักเรียนอ่านก่อนครูยังไม่อ่าน
อ่านไม่ออก
เสด็จ
ให้มาทูลถามเสด็จว่าเสด็จ
ให้ ถามเสด็จว่าเสด็จเสด็จหรือไม่เสด็จหากเสด็จจะเสด็จให้เสด็จ
ให้เสด็จ
โอ๊ย
เลยค่ะ
หนูว่าเขาอาจจะกล่าวถึง
เสด็จให้เสด็จ
ผู้ชาย คนที่ชื่อเสด็จ
นะคะ
ให้มาทูลถามเสด็จที่หมาย
ใช่หรอ
เสด็จให้มาทูล
ถึงพระมหากษัตริย์
เสด็จ
ถาม
ว่า
เยอะมั้ง
เสด็จว่าเสด็จจะเสด็จหรือ
จะเสด็จหรือไม่เสด็จเสด็จอีกคำหนึ่งหมายถึงการเดินทาง
มิเสด็จ หากจะเสด็จ
แน่เลย
ให้เสด็จ
ใช่
มิเสด็จ
ใช่ถูกต้องถูกต้อง
เสด็จว่าจะเสด็จหรือไม่เสด็จหาก
ครูถามนักเรียนก่อน ครูถามนักเรียนก่อนนะคะเสด็จ เสด็จให้มาทูลถามเสด็จเสด็จเสด็จให้มาทูลถามเสด็จ เสด็จให้มาทูลถามเสด็จแสดงว่าเสด็จตัวแรกเนี่ยเป็นสรรพนามบุรุษที่เท่าไหร่
เสด็จ บุรุษที่สาม
ที่สามเสด็จ ใช้มืออย่างอันนี้ต้องใช้มือช่วยนะเสด็จ ให้มาทูลถาม เสด็จ
เสด็จ
เสด็จตัวที่สองคือสรรพนามบุรุษที่เท่าไหร่
สรรพนามบุรุษที่สองค่ะ
สรรพนามบุรุษที่สองก็คือคนที่กำลังพูดอยู่ถูกต้องป่ะ ถูกต้องไหม ถูกต้องไหม
ใช่ค่ะ
ถูกต้องไหมลูกเสด็จ
ใช่ค่ะ
เสด็จคือสรรพนามบุรุษที่สามให้มาทูลถามเสด็จคือสรรพนามบุรุษที่สอง ว่าเสด็จ เสด็จคือสรรพนามบุรุษที่ ว่าเสด็จเนี่ยไอ้คำเสด็จตัวที่สามเป็นสรรพนามบุรุษที่เท่าไหร่
สอง
สอง ดูให้ดีนะเสด็จ
โอ้ย
ให้มาทูลถามเสด็จ เสด็จเสด็จก่อนเสด็จเสด็จนู้นอะเสด็จเสด็จ ให้มาทูลถามเสด็จ ให้มาทูลถามเสด็จ ว่าเสด็จว่าเสด็จว่าเสด็จนะ
ไอ้แมวเร็วกัดจังเลยนะเขนกูเนี่ยฮะ
ว่าเสด็จ
ตีเลย
จะเสด็จเสด็จตัวนี้เป็นสรรพนามหรือเปล่าลูกเสด็จตัวที่สี่เป็นสรรพนามไหม
มันเป็นคำกริยาค่ะเป็นคำนาม
ใช่เป็นคำกริยาถูกต้องไหมเป็นคำกริยาถูกต้องไหม ถูกต้องป่ะ ไม่ใช่คำนามไม่ใช่คำสรรพนามถูกต้องไหมเห็นไหมว่าคำ
ใช่
เขียนเหมือนกันแต่ว่าทำกันคนละหน้าที่ถูกต้องไหม ทำคนละหน้าที่ถูกต้องไหม ว่าเสด็จจะเสด็จหรือไม่เสด็จเสด็จตัวที่ห้าก็เป็นคำกริยาอีกเช่นกันถูกต้องไหมลูก หากเสด็จเสด็จตัวนี้เป็นสรรพนามบุรุษที่เท่าไหร่
บุรุษที่สองค่ะ
บุรุษที่สองหากเสด็จจะเสด็จเสด็จตัวนี้เป็นสรรพนามไหม
เป็น ครับ
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ หากเสด็จ จะเสด็จเสด็จตัวนี้ไม่ใช่คำสรรพนามให้เสด็จให้เสด็จตัวนี้เป็นใช่ ให้เสด็จเสด็จตัวนี้คือสรรพนามบุรุษที่เท่าไหร่ลูก
สอง
สองรีบเสด็จเพคะเสด็จตัวนี้ก็เป็นคำกริยาเช่นกันให้นักเรียนแคปตรงนี้ไปแล้วก็ถ้านักเรียนไม่เข้าใจนักเรียนลองไปทบทวนกับความเข้าใจของตัวเองดูว่าเฮ้ยตกลงสรรพนามไหนนะที่มันเป็น1 2 3 1 2 3อะไรเงี้ยลองแคปไปดูลูกนะ
ตอนนี้เข้าใจแล้วค่ะครู
ตอนนี้เข้าใจแล้วนะโอเค
วันนั้นก็คืองงมาก
ตอนนี้เข้าใจแล้วนะ โอเคจบเรียบร้อยเสร็จสิ้น พอวันนี้เอาแค่นี้เดี๋ยวมันจะเสด็จกันก่อน เสด็จตัวนี้ไม่ได้แปลว่าอะไรนะตาย อ่ะครูขออนุญาตปิดก่อนนะลูกนะ
บายบายค่ะ บายบาย บายบาย
ขออนุญาตปิดก่อนนะอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งกลับนะอย่าเพิ่งปิดนะ
ครูเทพวันนี้มีติวไหม
วันนี้อ่ะเดี๋ยวดูก่อนนะคะว่าครูจะติวหรือเปล่าอันนักเรียนเปิดกล้องค่ะเราถ่ายรูปร่วมกันนิดหนึ่งเนาะ
ฉันก่อน ค่อยไปในกลุ่ม ก็ได้
เปิดกล้องกันทุกคนเลยนะจ๊ะ เปิดกล้องกันทุกคนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวคาบต่อไปเป็นวิชาคณิตศาสตร์ของครูมาร์คนะลูกนะให้นักเรียนตั้งใจนะลูกนะวันนี้ครูมาร์คมีสอนนะคะคาบคณิตศาสตร์เนาะ อันนี้วันนี้ก็ไม่มีการบ้านอีกเช่นกันแต่ว่าเดี๋ยวตอนบ่ายๆคุณครูจะส่งข้อสอบ อันที่สอง
เย่
อาจจะเป็นข้อสอบอันที่สองเรื่องคำบุพบทไปให้นักเรียนลองทำ
จะไปเล่นน้ำ
ครูคะครูคะ
ขา
แล้วสรุปบ่ายนี้ไม่มีเรียนกับครูแนนใช่ไหมคะ
ถูกต้องค่ะให้เคลียร์งานของครูแนนแล้วก็ส่งงานของครูแนนเลยค่ะ อ๋อนักเรียนถามครูบอก
ที่ไม่มีเรียนของคุณแนน
นักเรียนถามครูบอกว่านักเรียนถามครูบอกว่าครูย้ายมาจากโรงเรียนไหนจริงๆแล้วอ่ะเดิมเริ่มแรกอ่ะครูสอนม.4
เพราะว่า
ม.5 ม.6 มาก่อน แล้วครูก็มาสอนม.1 ม.2 ม.3 แล้วครูก็มาสอนป.6 จริงๆแล้วครูเคยเป็นติวเตอร์มาก่อน สอนเด็กเพื่อที่เข้า สอน GAT อะสอน GAT เชื่อมโยงอ่ะเพื่อให้เด็กเข้ามหาวิทยาลัยอ่ะครูเป็นติวเตอร์มาก่อนใช่ครูอยู่สถาบันกวดวิชามาก่อนแล้วครูก็มาเป็นครู
กัดแพดเหรอคะ
ครูกวดวิชามาตั้งแต่ตอนที่ครูอยู่ปีหนึ่งแล้ว